มาหัดนับตัวเลขภาษาสวีดิชกันนะจ๊ะ Ett หรือว่า en หนึ่ง två สอง tre สาม fyra สี่ fem ห้า sex หก sju เจ็ด åtta แปด nio เก้า tio 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 21 21 22 22 23 23 24 24 25 25 26 26 27 27 28 28 29 29 30 30.